เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเจอกับเจ้าของสวนนะคะ ซึ่งเป็นร้านค้าตัวแทนของเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้จริงนะคะของโฟร์แมนไปฟังสาระดีๆ แล้วก็พาไปรู้จักผลิตภัณฑ์โฟร์แมนที่เขาใช้ในสวนนี้กันค่ะไปกันเลยค่ะ
40 ไร่กี่ต้นนะคะ
แปลงนี้800ต้น
เดี๋ยวหนูขอถามพี่เทพนิดนึงว่าใส่ปุ๋ยอะไรไปแล้วบ้างคะกับ2 ปีที่ผ่านมา
การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องสลับกันเราก็มีพวกสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
15 15 15
15 เสมอค่ะ
อ่าฮะ ใช่แล้วก็รอบที่ผ่านมาผมใส่16 3 3
ตัวสามเน้นการบำรุง
ใช่เราสลับกันใช่ใช่ใช่
บำรุงใบแล้วก็สูตรเสมอ
อ่าฮะ ตอนนี้ตอนนี้ได้ไปสองทลายแล้ว
ดูเลย ทลายนั้นเลยครับ
อือฮะใช่
นี่2 ปีนะคะได้แล้ว
เยี่ยม นี่พันธุ์อะไรนะคะพี่เทพ
ใช่ เป็นพันธุ์ยูนิวานิชพันธุ์นี้จะดังแถวกระบี่พอศึกษามาบ้างว่า
พันธุ์นี้น่าจะโอเคกับพื้นที่ตรงนี้
อ่าใช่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 
กินได้เลยใช่ค่ะ
น้ำมันดีเนาะ แสดงว่าปุ๋ยดีไหม
ปุ๋ยดีมากแน่นอนค่ะเพราะว่าปุ๋ยอะไรคะปุ๋ยโฟร์แมนนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยได้ทั้งความรู้แล้วก็อะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้เจอกันก็เดี๋ยวอีก6
<laughs>
เดือนเรามีนัดมาดูฟาร์มตัดกันนะวันนี้ให้พี่เทพฝากร้านศรีเทพนิดนึงค่ะ
Okay.
ก็ขอขอบคุณปุ๋ยโฟร์แมนนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยช่วยฝากร้านศรีเทพนะครับ อยู่ที่หมู่3ตำบลทุ่งคาวัดอำเภอละแม จังหวัดชุมพรเปิดบริการ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับขอกราบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ